สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่ๆทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้พบกับผมแบงค์วีออสครับจากบริษัทเพชรยนต์ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งคันครับสำหรับ โตโยต้ายาริส 1.2 High Cross นั่นเองครับ ตัวนี้เป็นปี 2020 ครับ เลขไมล์อยู่ที่ 61,000 โลเท่านั้นเองครับ ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 449,000 บาทครับ จะได้สวยๆแบบนี้เลย เป็นคันสีขาว ตัดดำนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับล้อเดิมโรงงาน เป็นแม็กขอบ5สวยๆแบบนี้เลยครับ รถไม่เคยถูกชน ไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยบุ๋มแน่นอนครับ ทางหน่วยงานของเราได้ตรวจสอบให้เรียบร้อยครับ 274 จุด ครับ มีประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ขออภัยครับ 1 ปี 20,000 โลครับ คันนี้ ถ้าซื้อกับผมนะ แบงค์ 080 069 6633 ครับ ติดต่อมาได้เลย นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชม detail ของตัวหน้ารถก่อนนะกัน ตัวนี้จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ daytime ไฟตัดหมอกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ใสๆเลยพี่ นี่ครับ กันชนก็จะเป็นสีดำเงานะครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวดูกระจก กระจกก็เป็นกระจกเดิมโรงงาน นี่ครับ ฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีรอยบุ๋ม นี่ เสียงบางๆเลยครับ ไฟเดิมโตโยต้า ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวข้างกระจกแล้วนะครับ ดูแก้มครับ แนบชิดสนิทกันอย่างนี้ รถไม่เคยถูกชนแน่นอนครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะ กระจกทุกบานจะเป็นเดิมโตโยต้าหมดทั้งหมดเลยนะครับ เราไปดูที่ตัวรถ กันสาดก็เป็นกันสาดเดิม จากศูนย์เลย ตัวท็อปเขาจะติดให้ทุกตัวครับ นี่ ดูภายใน ภายในคอนโซลจะเป็นสีดำตัดเงินนะครับ นี่ เบาะจะเป็นเบาะหนัง สีดำตะเข็บแดง สวยๆแบบนี้เลย ดูพื้นครับ พื้นเป็นพื้นเดิม นี่ สวยๆแบบนี้เลยครับ ดูข้างประตู ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับ ตะเข็บแดง เดี๋ยวดูสปอร์ตเม็ดอาร์ค ต้องเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้นะครับ รถถึงไม่เคยถูกชนนะอันนี้ นี่ครับ สปอร์ตเมคอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ ดูแผ่นเพจครับ แผ่นเพจก็เป็นแผ่นเพจเดิมโรงงานนะ ปี 2020 นี่ครับ เดี๋ยวผมขอเก็บ ยางแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ หลังคาก็จะเป็นหลังคาสีดำนะที่สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับเดี๋ยวสักครู่นะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 080-069-6633 แบงค์นะครับเดี๋ยวเรามาดูน็อตเลย น็อตไม่เคยขยับนะครับคันนี้ เดิมทั้งคันครับไม่เคยเปลี่ยนชุดสีไม่เคยเปลี่ยนประตูแน่นอน นี่น็อตไม่มีรอยขยับเลย นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้ ราคาก็ถูกด้วยครับพี่อันนี้เปิดอยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวพาไปดูออปชั่นด้านหลังต่อเลย ขออภัยครับแถวสอง แถวสองก็จะเหมือนกันครับ เบาะหนังสีดำตะเข็บแดง นี่ครับ เดี๋ยวดูสปอร์ตเมคอาร์ค นี่ครับเมคอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลย รถไม่เคยถูกชนหรือไม่เคยพลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอนครับ ดูครับ กระดูกงูเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยครับ พนักงานบริษัท ออกได้ไหมออกได้ครับเงินเดือนขอ 16,000 ขึ้นไป ขอ 16,000 ขึ้นไปครับเพราะคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 8,000 บาทเท่านั้นเองครับเริ่มต้น 8,000 บาทครับฟรีดาวน์ พาไปชมด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นเปิดมือ ได้ครับ นี่ฝาท้าย กระโปรงท้ายจะเป็นเปิดมือตรงนี้นะ นี่มีกล้องให้ด้วยกล้องหลัง นี่ครับด้านหลังก็จะกว้างๆโล่งๆแบบนี้เลย น็อตไม่มีขยับครับ นี่ น็อตไม่มีขยับ กล้องได้กล้องหลังมาด้วย นี่ครับ สวยๆเนียนๆอย่างนี้เลยครับน็อตไม่มีขยับเดิมๆโรงงานแน่นอน ถ้าเป็นตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับ จะให้เป็นพวกแม่แรงแทน เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับ จะไม่มีอะไรเลย แม่ลงแม่แรงก็ไม่มีให้ คันนี้ แต่ราคาคุ้มมาก นี่ครับดูทางมะพร้าวครับ นี่สีขาวเปลือกไข่สวยๆแบบนี้เลย อันนี้คือสีเดิมโรงงานนะครับไม่เคยปรับแต่ง แน่นอน เดี๋ยวไปดูตัวในรถเลยครับ นี่ กระจกเซ็นเซอร์ไอฟ้า ใช้งานได้ปกติครับ นี้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะ นี่ ทุกบานจะเดิมโรงงานหมดเลย เดี๋ยวดูสปอตเม็ดอาร์ค ฝั่งนี้บ้าง นี่ครับ เรียงกันสวยๆแบบนี้ รถไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนครับ ไม่เคยถูกชนไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำ เพราะว่าทางหน่วยงานของเราได้ตรวจให้274จุดแล้วครับ ลูกค้าซื้อไปสบายใจได้เลย นี่ครับจะเก็บให้สักครู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ โทรหาผมได้ตลอดเลย แบงค์นะครับ 0800696633 ครับดูคอนโซลข้างประตูนะ สวยๆแบบนี้เลย เราลองไปดูภายในรถกัน อันนี้ จะเป็นฝั่งคนขับนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ นี่แอร์ออโต้ครับ เกียร์เบรกธรรมดาครับอันนี้ นี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน นี่น็อตต้องใสนะครับถึงรถไม่เคยผ่านจมน้ำแน่นอน น็อตต้องใสแบบนี้ ถ้ารถเคยจมน้ำมามันจะขึ้นสนิมครับตัวนี้ ไม่ขึ้นนะเงาวิบเลย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังกัน ตัวนี้เป็น Engine Start นะครับ นี่ แอร์เย็นครับหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด8นิ้วครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ แล้วก็มีที่ชาร์จให้ ดูคู่มือสิมีหรือเปล่า อ้าวมีคู่มือเดิมโรงงานให้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ยังอยู่ครบคู่มือ นี่ก็ใส่พวกเหรียญพวกเงินพวก ของได้ครับ ดูด้านหลัง ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยครับ นี่ กว้างๆสวยๆแบบนี้เลยครับ บนเพดานไม่เคยเจิมมานะครับไม่มีรอยเจิม ไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมแน่นอนครับ อันนี้เดิมโรงงานทั้งคัน นี่ครับ นี่หน้าจอ ทัชสกรีน แอร์เย็นเลยนะครับคันนี้ พวงมาลัยก็จะ ไล่เป็นตะเข็บแดงให้ นี่สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ ดูสิข้างในกระจก สวยๆเลย ไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยยันแน่นอนครับ นี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่ ดูที่เช็คลมยางครับเติมลมยางนะตัวนี้เป็นแผ่น ป้ายบอก ของทาง โรงงานนะ นี่ว่าเราต้องเติมเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ยังอยู่นะสติ๊กเกอร์เขาก็ยังอยู่น็อตไม่มีขยับนะครับ ฝั่งคนขับน็อตก็ไม่มีขยับเหมือนกันครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รถสภาพดีมากพี่คันนี้ เดี๋ยวพาไปดู ฝากระโปรง ไปดูห้องเครื่องบ้างครับ สักครู่นะครับ ถ้าใครชอบก็กดติดตามผมไว้นะ เผื่อมีรถคันไหนสวยๆเข้ามาอีกเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูนะพี่ดูห้องเครื่องครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ สติ๊กเกอร์อยู่ครบเดิมโรงงานครับ นี่ดูกลมปิ๊ก เดิมโรงงานแน่นอนครับ นี่ ข้อควรระวังอะไรก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบ หมดครับมก สติ๊กเกอร์ แต้มสีอะไรน็อตแต้มสียังอยู่ครบเหมือนเดิมครับเสียงเครื่องไม่ดังครับตัวนี้ นี่ จะสวยๆแบบนี้เลยดูคานครับ น็อตไม่มีขยับ เสียงคาน ดู คานไม่มีขยับครับ เดิมๆทั้งคัน ดูโช้คครับ เดิมโรงงาน โช้คก็เดิมโรงงาน น้ำมันเบรกโฮครับ นี่น้ำมันเบรก สติกเกอร์น้ำมันเบรกยังอยู่เลยครับ เดิมขนาดไหนอะครับ ดู นี่ ไอแผ่นกันความร้อนนี่ก็ไม่ย้วยเลยนะ ถือว่ายังใหม่ๆอยู่เลย นี่ ดูครับ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ เรื่องรายละเอียดเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้ดูครับ ติดต่อมาได้เลยครับ 080 069 6633 แบงค์ครับ นี่ดูน็อตครับ น็อตไม่มีขยับ ฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับ นี่สวยๆแบบนี้เลยครับ ถ้าใครชอบก็กดติดตามไว้นะครับ พี่กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวถ้าผมลงคลิปอีกเดี๋ยวผมจะไปลงคลิปคันไหนเดี๋ยวพี่จะเห็นเลยครับอันนี้สวยๆแบบนี้เลย วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ